สวัสดีครับ ผมนาย Tanapong Yuenyong ครับ อายุสิบหกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่อง paradiddle นะครับ แต่ว่า paradiddle ปกติจะเป็นสี่พยางค์นะครับ เป็นขวาซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองผมลองตีให้ให้ดูก่อนครับ อันนี้คือสี่พยางค์หรือว่า sixteen note เป็นเขบ็ตสองชั้นครับ แล้วก็ผมที่ผมจะมาสอนที่มันยากๆเนี่ย ก็คือเป็นหกพยางค์หรือว่า six triplet นะครับ มันจะเป็นเหมือนสี่พยางค์นะครับ แต่ว่าเล่นในสัดส่วนของหกพยางค์เป็น ตอนเราฟังมันก็จะคล้ายๆกับสี่พยางค์นะครับ แต่ว่าถ้าเปิด metronome ไปด้วยเนี่ยมาลองฟังกันครับ ขออนุญาตเปิด metronome ครับ อันนี้ผมจะตีเป็นสี่พยางค์ก่อนนะครับ อีกทีนะครับ three four เดี๋ยวหยุดกันครับหยุดหยุดขอหยุดก่อนครับ ครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะตีเป็นหกพยางค์นะครับ ขออนุญาตเปิด metronome นะครับ ไปหกพยางค์ three four มันจะมีความขัดนิดนึงนะครับ ก็คือ metronome เราจะเล่นเป็นตัวดำแต่ว่าหยุดก่อนนะครับ อ่า metronome เราจะเล่นเป็นตัวดำแต่ว่าเราจะตีเป็นหกพยางค์หรือ six triplet นะครับ ขออีกทีนึงนะครับ three four ต่อไปครับ ผมจะต่อเอาสองอย่างมาต่อกันนะครับ ก็คือ เอ่อ paradiddle สี่พยางค์ต่อกับหกพยางค์โอเค จะเล่น paradiddle ประมาณตึกตึกตึกอ่าประมาณสี่จังหวะ แล้วก็ six triplet ประมาณสี่จังหวะเหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างละห้องเลยครับ ขออนุญาตเปิด metronome นะครับ ไม่ไม่ต้องเอา metronome จริงครับ two three four โอเคไหมครับ จะเป็นการเชื่อมต่อครับ ขออนุญาตหยุดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่แบบ ตอนเริ่มต้นอาจจะตียากหน่อยครับ แต่ว่าถ้าฝึกไปมันจะจะได้เองครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณเมย์ลองครับ เดี๋ยวหยิบไม้มาข้างหนึ่งได้ไหมครับ ช่วยมาตีตัวดำตรงนี้หน่อยครับ ครับผมอ่า tempo ไม่ตีครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ฟังชัดชัดชัดครับ อย่างละห้อง โอเคครับขอบคุณครับ